สนใจสอบถามหรือสั่งซื้ออุปกรณ์ตกปลา คลิกที่รายละเอียดข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
หลายท่านถามมาถึงสาย PE นะครับ ที่ คุณภาพ ระดับมาตรฐานโลกในราคาจับต้องได้มีหรือเปล่ามีนะครับของ Forte นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นสาย PE ถักสีนะฮะรุ่น Berzerk นี่เลยนะฮะสีเขียวมีตั้งแต่ขนาด 0.2 นะครับถึงขนาดที่จนน่าตกใจพี่ PE 20ออฟฟิศเราก็มีนะของอย่างนี้
ครับ แต่รู้สึกว่า
ตัวนี้ดีนะครับ
P20 นี่จะไม่ได้เป็นม้วนม้วน100 เมตรใช่ไหมครับ
เป็นม้วน 50 เมตรครับพี่เพราะว่า
เป็นม้วน 50 เมตร
มันใส่ไม่พอ
ครับเพราะเส้นมันใหญ่นะครับ
ใช่ราคานะครับมาตรฐานนะครับก็100 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะท่านก็จะได้สายนะครับผมย้ำนะสาย PE ที่ดีคือยังไงครับ คือมันไม่หมดอายุ ถ้าท่านใช้สายไม่หมดอายุมันก็จะการันตีเลยว่าใช้ได้หลายน้ำ
ครับ
ตกได้หลายครั้ง ซื้อสายดีๆก็อยู่ได้นานใช่ไหมฮะแต่ต้องบอกนิดนึงครับว่าม้วน100
ครับ
กว่าบาทก็ตามคุณภาพนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าท่านจะเอาม้วนละ100 กว่าบาทไปเทียบกับสายม้วนละ700-800หรือม้วนละพันมันเทียบกันไม่ได้เหมือนเสื้อยืดท่านซื้อตัวโลตัสอ่ะ
ครับ
ตัว150ท่านจะไปเทียบกับ Chanel Polo หรือ Adidas อย่างเงี้ยพี่ได้ไหม
<laughs> ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ฮะต้องบอกกันยังไม่ได้เหมือนกันนะฮะนั้นท่านก็รู้กันซื้อสายนะครับเน้นนะครับ Forte
ครับ
สายใหม่ไม่หมดอายุมาเป็นโลนะครับ1โลนะครับมี10ม้วนต่อก็คือมันจะยาว 1,000 เมตรท่านไปที่ร้านต้องการ200 เมตรก็ตัด2ม้วนต้องการ300 เมตรก็ตัด3ม้วน
ครับ
ง่ายๆหรือว่าจะซื้อยกหลอดกลับบ้าน แล้วก็ไปใช้กับเครื่องกอสายใช้กี่เมตรก็นั่นนะกอกันตามนั่นแหละนะครับโอเคคุ้มค่ากันนะครับ
ครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่จากพวกเราเด้อค่ะ บ๊ายบาย